ตงตงโพสต์เศร้า อำลาสิ่งนี้ แฟนคลับแห่ปลอบใจถึงเวลาต้องตัดใจแล้ว เป็นอีกหนึ่งเรื่องนักร้องของนักแสดงหนุ่มชื่อดัง อย่างตงตงกฤษกร โดยเราจะเห็นผลงานการแสดงและผลงานอีกหลากหลายด้านของเขาผ่านทางจอแก้ว ช่องทางโซเชียลและตามงานอีเวนต์ต่างๆ มากมาย ซึ่งล่าสุดหนุ่มตงตงได้ใส่เสื้อตัวเก่งแบรนด์ดังราคาแพงออกงาน แต่กลับเจอเรื่องเสียใจที่เสื้อตัวนี้นั้นดันเลอะ โดยโพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมขณะสวมใส่สภาพดี เทียบกับสภาพล่าสุดที่เลอะเทอะแล้วทั้งตัว พร้อมทั้งระบุข้อความว่า อำลาเสื้อ ท่ามกลางแฟนคลับทั่วเชียร์ต่างคอมเมนต์ปลอบใจ ทั้งบอกว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะ เสียดายจัง แพงก็แพง เอ็นดูพี่ตงตงจริงเลย ตัดใจเถอะพี่ตง ทำงานเก็บเงินซื้อตัวใหม่แทนนะครับ